สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องวิถีเกษตร รอบนี้ก็มานะครับก็คือ มาเตรียมกล่องล่อผึ้งนะครับ สำหรับวันนี้เพราะว่า ช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูที่ลำไยจะเริ่มออกดอกแล้วนะครับเราก็จะจำเป็นจะต้องมาเตรียมล่อไว้ ในคลิปก่อนหน้าผมก็ ไปอัปเดตตรงที่ผึ้งมาแล้วนะครับตอนนี้ก็โซนนี้เป็นโซนท้ายสวนนะครับก็มาตั้งล่อ กล่องนี้เป็นกล่องผึ้งสำเร็จนะครับเป็นกล่องสำหรับผึ้งเลี้ยงโดยเฉพาะ ซึ่งเราเอามาประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ การล่อก็ใช้วิธีก็คือเนี่ยเผาพวกนี้ครับลนไฟก่อนเพื่อที่จะให้มันเข้ามานี่ผมเพิ่งย้ายมานะครับลักษณะด้านในเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าการเตรียมกล่องล่อผึ้งในช่วงที่ เกสรดอกไม้ ผลไม้นะครับกำลังจะออกดอก เราจะมีวิธีเตรียมล่อยังไงนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ วิธีนี้ใช้ก็คือ เราจะลนไฟนะครับให้ กล่องนะ เพราะว่ามันอาจจะมีกลิ่นของ ผึ้งเลี้ยงนะครับมันคนละสายกัน มันจะไม่ค่อยเข้ากันนะครับ แต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้เพราะมันเป็นกล่องเปล่าแล้ว ก็เผาลน ลักษณะลนนะครับแล้วก็เอาไข่ผึ้งเก่านะครับไข่ผึ้งโพรงนะไข่ผึ้งเก่ามา ทาไว้แล้วก็ลนไฟนะครับ ลนนะครับนี่เป็นวันแรกนะครับเพิ่งย้ายมาตอนเย็นนี่เองครับเดิมทีกล่องนี้มีหลังบ้าน แต่ว่ามันล่อผึ้งไม่ค่อยได้เพราะว่าหลังบ้านนั้นมันเป็น บริเวณที่ทำขนมของบ้านนะครับก็จะ สุมไฟ ตั้งไฟใช้ฟืนนะครับก็ทำให้มีควันผึ้งมันจะไม่ชอบ นะครับ ไฟและควันนะ บริเวณนั้นนะ มันมาตอมก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็หนีไป อันนี้เราเลยย้ายมาไว้ท้ายสวนนะครับสวนวิถีเกษตรแปลงหนึ่ง สวนวิถีเกษตรแปลงหนึ่งมีหน้าตอนนี้รวมทั้งกล่องปัจจุบันนะครับ มีกล่องรวมกันก็คือ1 2 3 4กล่องนะครับ กล่องนี้เป็นกล่องที่4ก็ไม่ได้เอาไว้ติดกันนะครับก็ไว้ห่างๆกันเนี่ยครับ อย่างจะเห็นแวบๆตรงโน้นครับตรงจุดนะจุดนั้น นะครับ มีอยู่1กล่องนะครับ อันนั้นเข้าแล้วเรียบร้อยแล้วก็กล่องที่กระท่อมก็เข้าเรียบร้อย กับกล่องข้างเล้าไก่นั่นเขาเป็นกล่องประจำแล้วเดี๋ยวพอถึง ช่วงฤดู ดอก ลำไยเขาก็จะมาเองกล่องนั้นไม่ค่อยมีปัญหาแต่กล่องใหม่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆในการตั้งล่อ นะครับ ก็ใช้ไขทั่วไปนะครับไขผึ้งทั่วไป นี่มันจะเป็นกล่องแบบสำเร็จก็จะง่ายหน่อย การหันทิศทางของกล่องก็ มันจะมีทิศทางมันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบาย ให้ฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ เนื่องจากว่าผมก็ เป็นมือสมัครเล่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลี้ยงมาหลายปีแล้วเหมือนกัน ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องเก่าๆเดิมๆเขาจะมาเองตามธรรมชาติก็จะไม่ค่อย มีปัญหามากนักนะครับ ในการล่อ เนี่ยอย่างการหันทิศทางนะครับ ก็คือ หันไปทิศตะวันออกนะครับ บริเวณด้านหน้าขอให้โล่งนิดหน่อย เพื่อว่าผึ้งมันจะชอบบริเวณโล่งๆ เขาจะบินวนนะครับ ถ้าเขามาเขาก็จะบินวน กันเป็นฝูง ลักษณะการบินวนมันจะบินวนบนท้องฟ้า แต่ผึ้งโพรงนี่มันจะ ไม่ได้เกาะตามกิ่งไม้นะครับ ไม่เหมือนผึ้งมิ้มผึ้งมิ้มเนี่ยจะเกาะอาศัยอยู่กิ่งไม้แล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆผึ้งโพรงมันจะเป็นผึ้งที่อาศัยอยู่บริเวณโพรงไม้ทึบๆหม้อโอ่งก็ได้นะครับโอ่งหรือว่า ยางรถยนต์บางครั้งก็จะเห็นมีนะครับสำหรับผึ้ง ผึ้งโพรงนะครับ การล่อก็นะอย่างที่เห็นนะครับ หน้าฝนจะมีปัญหาหน่อย เราก็หาอะไรมามุงก็ได้นะครับ จะเป็น รอนนะครับ รอนหลังคานะเอามา คลุมไว้ด้านบน ด้านข้างใต้นี่เพราะว่ามันเป็น ไม้นะครับ มันจะมีปลวก เราก็ใช้พวกสังกะสีหรือว่า ถังพลาสติกที่ไม่ใช้แล้ว หรือว่าเก้าอี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ากล่องลักษณะนี้มันใหญ่ ก็เลยจะใช้ ถังสังกะสี เดี๋ยวจะหามาเพิ่มอีกหนึ่งอันเพื่อให้มันแข็งแรง เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่ามันอยู่ประจำนะครับ ในช่วง พายุเข้าหรือว่าช่วง ฤดูร้อนมันจะมีลมแรงนะครับ ก็จะเป็นปัญหาทำให้กล่องพลิกคว่ำได้ เรื่องมดเรื่องแมลงก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุในการเลี้ยงผึ้งนะครับ ก็จะต้องหมั่นดูว่าถ้ามดมา วิธีการ ที่ป้องกันมดก็จะมีแป้งป้องกันเห็บหมัดนะครับ หรือว่า ยา กำจัดศัตรูพืชนะครับ ก็ แมลง ก็จะเป็นพวกเซวินเอามาโรยๆไว้ข้างใต้นะครับ ก็จะทำให้ผึ้ง ปลอดภัยจากพวกมด มันก็จะมีมดหลายชนิด มดที่มีปัญหาสุดๆก็คือมดง่ามนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมดแดง แต่มดง่ามนี่มีปัญหาถ้ามันเข้ารังแล้วมันไม่ค่อยยอมออกนะครับ ปัญหาก็คือเราจะต้องหมั่นสังเกตดู ในช่วงแรกที่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ผึ้งยังไม่มาอาศัยอยู่ แต่ถ้าผึ้งเข้ามาแล้วก็ควรจะเตรียมความพร้อมในด้านนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหาไม่ทันผึ้งก็จะหนีไป ถ้าเขารู้สึกว่าเป็นอันตรายต่อ รังของเขานะครับ ก็จะหมั่นสังเกตดู อันนี้ก็เลยมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังว่าการตั้งล่อผึ้ง ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ การเตรียมกล่อง กล่องก็สามารถใช้ได้หลายรูปแบบทั้งกล่องไม้ หรือว่าจะเป็น โอ่งดินเผาก็ได้นะครับ เจาะปาก หรือว่า เอาฝาไม้ ปิดไว้ มันก็สามารถเอามาอาศัยอยู่ เพราะว่า ในสวนวิถีเกษตรแปลง3นั่นเป็น โอ่งดินเผานะครับ ที่เขามาอาศัยอยู่ อันนั้นเป็นอยู่ประจำนะครับ อยู่ตลอดทั้งปี แล้วก็จะมีที่หมุนเวียนมาอยู่ด้านข้างก็จะเป็น อันนั้นจะเป็นกล่อง ที่ทำจากสังกะสีนะครับ แต่ด้านในล้อมด้วยไม้ไผ่ อันนั้นจะเป็นอีกหนึ่งกล่อง มีหลายรูปแบบครับในการตั้งล่อ ก็ไม่ต้องไป กังวลมากนักนะครับ ในการล่อก็แล้วแต่ธรรมชาติถ้าแหล่งไหนมีอาหารอุดมสมบูรณ์เขาก็จะอยู่ทั้งปี แหล่งไหนมีอาหารประจำฤดูกาลอย่างเช่นว่าบางพื้นที่ปลูกมะม่วงบางพื้นที่ปลูก ลิ้นจี่ เงาะ ต่างๆนะครับ เขาก็จะมาอาศัยอยู่ แล้วก็หมุนเวียนไปหาแหล่งอาหารเรื่อยๆ นี่ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับการมาเตรียมกล่องล่อ นะวันนี้ก็วันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2564 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆสำหรับการตั้งล่อกล่องนี้นะครับ ว่าจะใช้เวลาประมาณสักกี่วันจะเข้าหรือไม่ในปีนี้นะครับ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆ ถ้าเข้าผมก็จะมาอัปเดตคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไป <coughs> สำรวจ กล่องที่เข้าแล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น บรรยากาศส่งท้าย ในวันนี้นะครับ ระยะห่างก็ประมาณ 20-30 เมตร แล้วแต่ความสะดวก ถ้าเพราะว่าแถวนี้มันจะเป็นแหล่งอาหารของเขา ผมก็เลยสามารถตั้งได้ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ห่างกันประมาณ 10 กว่าเมตรเองนะครับ ก็ยังอาศัยอยู่ร่วมกันได้ นี่อันนี้ บางส่วนก็ยังทยอยออกไปหาอาหารอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เนี่ย กล่องที่เข้าอันนี้กล่องเป็นกล่องประจำนะครับ ลักษณะกล่องที่ทำจากไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะ เข้าได้ดีนะครับล่อผึ้งได้ดี เป็นลักษณะอันนี้เป็นแบบกล่องโบราณสำหรับล่อตั้งผึ้งนะครับ มันจะมีกลิ่นของมันด้วย ก็จะเห็นด้าน อันนะครับขอบๆเนี่ยผมจะใช้ แป้งกำจัดเห็บหมัดนะครับโรยไว้ป้องกันไม่ให้ มดแดงขึ้นนะครับ เพราะว่ากล่องนี้จะมีปัญหามันอยู่ใต้ต้นไม้ จะมีมดแดงนะครับมา สร้างความรำคาญให้เขารบกวนเขา นะครับ รอบนี้ก็มา2กล่องเรียบร้อยกล่องนี้นะครับ แล้วก็กล่องที่กระท่อม เดี๋ยวก็น่าจะเป็นกล่องนั้นที่จะเรียงต่อกันมาแล้วน่าจะเป็นกล่องนั้นเป็นกล่องที่ ถัด กล่องที่เมื่อกี้ที่ไปตั้งล่อนะจะเป็นกล่องถัดไป ก็จะมาอัปเดตอีกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ หลังจากพ่นสารลำไยไปแล้วนะ บริเวณแถวนี้เขาก็พ่นสารลำไยละอีกไม่กี่ สัปดาห์ลำไยก็จะเริ่มแทงช่อดอก นะครับ ก็จะเป็นแหล่งอาหารที่ อุดมสมบูรณ์สำหรับ ผึ้งโพรงนะครับ ซึ่งก็จะมีผึ้งเลี้ยงผึ้งกล่องนะจะมาตั้งบริเวณใกล้ๆสวนนี่เหมือนกันนะครับ ก็เพราะว่าแหล่งอาหารมันเยอะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดท้าย การมาแชร์ประสบการณ์การเตรียมกล่องล่อผึ้งโพรงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมบอยกฤษกรช่องวิถีเกษตร ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจะมาอัปเดตต่อนะครับ สวัสดีครับ